ก็โอเคนะครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับผมก็ วันนี้ ตอนนี้ผู้ติดตามผมใกล้จะหมื่นผู้ติดตามแล้วนะครับก็ช่วยกันกดติดตามให้ถึงหมื่นเร็วๆด้วยนะครับเพราะว่า ผู้ติดตามถึงหมื่นผมจะแจกรหัส Free Fire 2 รหัสนะครับแล้วก็พร้อมกับเพชร500เพชรเพียง2รางวัลเท่านั้นนะครับก็อย่าลืมทิ้งลิงก์เฟซของตัวเองแล้วก็ UID ไว้นะครับผมจะได้ทำการทักไปถูกแล้วก็เติมเพชรให้ถูกนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผมก็ใครที่ติดตามผมมาโดยตลอดนะครับก็จะรู้นะครับว่าช่วงนี้ผมไม่ค่อยได้ทำคลิปเลยนะครับเพราะว่า ช่วงนี้ผมค่อนข้างที่จะ ติดเกมมากเลยนะครับดูดิผมอยู่แรงแดง 3,500 นะครับ ก็ช่วงนี้ก็ติดเกมมากเลยนะครับไม่ค่อยได้มีเวลามาทำคลิปเท่าไหร่นะครับ แบบ เก็บแต้มนะครับเก็บแต้มว่าจะขึ้น2ดาวสักหน่อยนะครับมันก็ขึ้นไม่ได้นะครับขึ้นได้แค่ดาวเดียวนะครับ ตอนนี้ก็ตกมาอยู่ 3,500 แล้วนะครับผมก็ ท้อแล้วผมก็เลยลดลงมาเลยนะผมก็เลยขี้เกียจดันนะครับ ก็อาจจะไม่ค่อยได้ลงคลิปเท่าไหร่นะครับแต่ก็พยายามจะ อัดลงทุกๆวันอยู่นะครับ ก็ ตอนนี้มันก็ใกล้จะหมื่นผู้ติดตามแล้วช่วยๆกันหน่อยนะครับผม เพราะว่า ถ้าถึงหมื่นแล้วผมจะหารหัสมาแจกนะครับอาจจะเป็นรหัสแบบ ของก็อาจจะไม่ค่อยเยอะนะครับเนื่องจากผมไม่ค่อยมีงบเท่าไหร่นะครับก็ ใครที่อยากได้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูแรงผมนะครับ อยู่แรงแดงนะครับแรง 4v4 ก็อยู่55ดาวนะครับ ก็ประมาณนี้เดี๋ยวผมจะให้ไปดูแต้มสูงสุด นะครับ นี่ครับ 3,865 นะครับ แต้ม1ดาวนะครับ ตอนแรกผมว่าจะขึ้น2ดาวนะแต่มันขึ้นไม่ได้ครับ ขึ้นยากอยู่นะครับตอน 3,800 เนี่ยคือแบบตึงมากเลยนะครับ แบบคนแคมป์กันเนี่ย ใครบอกว่าแรงสูงเจอบอทก็ ดูนะครับ แล้วที่ผมไม่ค่อยได้อัพคลิปมานี้ผมก็ได้สุ่มสกาเมกาโลดอนมาด้วยนะครับ เมาหมดตู้เลยนะครับก็หมดไป 2,000 เพชรนะครับ 2,000 เพชรนี่สุ่ม ไป1,600 เพชรนะครับแล้วก็เอาไปอัปเกรดอีกประมาณ400กว่าเพชรนะครับ 1,500 หรือไม่ก็ 1,600 นี่แหละครับถ้าจำไม่ผิดนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมจะให้ไปดูของใหม่ๆนะครับที่ผมได้มานะครับหลังจากที่ผมไม่ได้อัดคลิปมันนานนะครับ ก็จะเป็นพวกปืนแบบเดิมๆเลยนะครับ ถ้าใครอยากดูแบบเต็มๆก็ไปดูคลิปเก่าๆได้นะครับ อันนี้คลิป อันใหม่นะครับที่ผมเพิ่งอัดนะครับ เป็นสดๆเลยนะครับ ที่จริงสกาเมกาโลดอนนี้ผมอัดคลิปตอนที่ผมสุ่มแล้วแหละแต่มันเอาลงไม่ได้ครับมัน เอาลงไปปุ๊บอ๋อ แบบเป็นคลิปสั้นไปเลยตอนแรกผมอัดเต็มแล้วนะ แล้วเอาไปลงในแอป KineMaster แล้วมันก็เป็นคลิปสั้นนะ ครับทุกคนประมาณนี้เนาะ ก็จะมีซองควงด้วยนะครับ ซองควงนี้ สุ่มไป10กล่องหรือเปล่านะครับถ้าจำไม่ผิดเนาะประมาณ10กล่อง นะครับ อันนี้เป็น skin M60 นะครับแล้วก็จะเป็นปืนนี้นะครับเขาเรียกว่าปืนอะไรไม่รู้นะครับผมเพิ่งได้มานะครับ ได้มานานแล้วเลยเนาะ แล้วก็ซองควงนะเดี๋ยวผมให้ดูซองควง32 วันนะครับดูดิเยอะจัดนะครับแบบใช้ทั้งเดือนนะครับ สุ่มไป10กล่องนะครับเป็นกิจกรรมร้านค้าลดราคาอะไรนั่นนะครับ ก็ซื้อมาไม่แพงนะครับใครที่อยากจะได้มันผมก็ไปหาซื้อได้นะครับนี่ก็จะเป็น skin Barrett ที่ GM แจกฟรีนะครับแล้วให้เอาไปเปิดกล่องเอานะครับผมก็เปิดได้ถาวรนะครับเปิดได้แค่ skin เดียวเท่านั้นนะครับ นี่ครับไอบอลตัวใหม่ที่ผมได้นะครับผม ให้เติมสะสมนะครับ ตอนแรกผมว่าจะทำคลิป อันนี้เลยแหละคลิปแจกแล้วแหละแต่ว่าขี้เกียจไงผมแบบติดเกมจัดเลย ประมาณนี้นะครับผม ช่วงนี้แบบติดเกมมากเลยนะครับ ไม่ค่อยได้มีเวลามาทำคลิปให้ท่านผู้ชมได้รับชมเท่าไหร่หรอกนะครับเพราะว่า เก็บแต้มอยู่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผม ส่วนใครที่อยากจะดูชุดผมนะครับก็ไปดูคลิปเก่าๆได้นะครับ นะ ก็ คลิปนี้ผมก็แค่แวะมาบอกนะครับว่ารหัสนี้ ผม ทำการดึงกลับมาคืนแล้วนะครับเพราะว่ามันมีปัญหาเล็กน้อยนะครับผมก็เลย มาบอกทุกคนเฉยๆนะครับไม่ใช่ว่าผมไม่แจกนะครับผมก็แจกนะครับแต่เพียงแค่ไม่ใช่รหัสนี้นะครับ ใครที่ติดตามผมมาตลอดก็น่าจะรู้นะครับว่าผมเคยทำคลิปแจกรหัสนี้ไปแล้วนะครับผม ก็ ใครที่อยากได้เพชรนะครับวันนี้ผมจะมาแจกเพชรเพียง1รางวัลเท่านั้นนะครับเพียง150เพชรนะครับก็อย่าลืมคอมเมนต์อยู่ดีไว้นะครับใครที่อยากได้นะครับก็ประมาณนี้ครับสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายไว้เจอกันคลิปหน้านะครับทุกคน